สวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามเพจบอย ศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยนะครับเพจนี้ที่มีคนติดตามตอนนี้ เก้าแสนสองหมื่น คนแล้ว อีก แปดหมื่น คนจะหอดล้านฉลองล้านผู้ติดตามแต่ว่าเพจใหญ่นั่นเพจที่เฮาเฮ็ดแรกๆตั้งแต่ตำยิดนั่นเดี๋ยวนี้ได้ล้านสองแล้วเด้ ล้านสองแสนผู้ติดตามแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
<laughs> สุขเสมอมัน
เสมอมั่นเชื่อแก บ่อยากให้ลูกแพให้เศร้าเศร้าเซิง
<laughs> เอิ่นกันมากครับพี่น้องปองปายวันนี้นะครับกับ พี่น้องเสียงมันหายบ่นี่ เสียงหายบ่ เสียงหายไหมครับ ถ้าเสียงหายสิไรไหม ตุ๊กตาน้องน่ารักมากเสียงหายไหมครับ เดี๋ยวข้าเจ้าก็บอกว่าบ่มีเสียง คอมเมนต์มันเลื่อนอยู่ ก็เลยบ่ต่อเนื่องนะแม่นมอาจให้เราไปหาโทรศัพท์ให้ มีเสียงบ่ครับพี่น้องตอบผมแน่ มีเสียงค่ะนะครับมื้อนี้นะครับกับอากาศดีๆที่บ้านป่าเป้าอำเภอบันดุงจังหวัดอุดรธานี
เออ
แต่บอกไกลจากมือขึ้นเนาะมือขึ้นนี่เป็นจังหวัดสกลแต่ว่าขามมาขาม
อืม
ห่วยมาบอกไกล
มันจะเป็นห่วยขามมันหันห่วยกับห่วยได้น้อยหรอกพี่น้อง
อืม ครับห่วยกับห่วยน้อยๆ
พ่อเต้นความได้นั่นแหละ
เออมื้อนี้เฮาล่ำอยู่ไกลเอ่อเขาเอิ้นว่าอิหยัง
จะเลื่อนศีลบ่
บ่แม่นไก่กะไก่อยู่เจริญศิลป์ไก่เจ้าปู่นาคาเจ้าย่านาคีเด้
อืม
ไก่คำชะโนดอยู่ใกล้ๆคำชะโนดนึงนี่ประมาณห้าหกโลอีหล่าเคยมาบ่คำชะโนด
บ่บ่เคยโอ้เคยไปอยู่
เอาอ้ายพามา
เคยเคยไปอยู่เที่ยวนั่นไปกับพวกอันแฟนเพลงแม่เพิ่นอยู่อัน
คือแม่นบ่ อืม
อันอันอันไสบุคือบ้านเพิ่นบ่ได้
เออ
แต่ว่าก็เพิ่นก็เดี๋ยวนี้เพิ่นก็หนีจากเฮาไปแล้วล่ะ
นี้จากหมายถึง
ขึ้นสวรรค์
ขึ้นสวรรค์จังไดคือสิขึ้นได
ดอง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 
ขึ้นจังได
หอไปเลยหาย
หอแบบใด
หายสาบสูญไป
หายจังได
ในควันเมฆควันหมอกควันลมควันไฟในไปไปหายไปน้ำอากาศ
ควันไฟจังได เป็นน้ำอากาศจังได
อากาศสิว่าบ่หันใจนั่นล่ะ
อิหยังคือสิบ่หันใจ
สวรรคต
<laughs> ครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่เทศกาลหน้างานอีหลีแล้วเด้พูดถึงหมอลำแต่ก่อนนี่เนาะช่วงเดือนธันวาหรือเดือนพฤศจิกานี่ยังบ่ได้แม่นหน้างานเด้แม่นบ่เปิดวงมาเนี่ยเฮาออกงานกฐินเนี่ยออกงานกฐินเหมิดกฐินใส่ร้อยกระทงแล้วว่างเด้
แม่น ว่าง
แต่กี้งานงิ้วเพิ่นก็บ่ค่อยจ้างหมอลำเด้ก็สิมีแต่บางอำเภอที่เพิ่นมีเพิ่นเพิ่นเพิ่นเคยจ้างเนาะเพิ่นก็จ้างจ้างแม่นบ่ล่ะ บางปีตั้งแต่สมัยเฮาอยู่ระเบียบนี่เดือนพฤศจิกานี่ว่างเป็นสิบ ยี่สิบมื้อก็มีเด้
แม่น
เออพี่บัดมาใกล้ปีใหม่พี่จังสิได้ลำครับมันก็เอ่อ
ตุลา พฤศจิกา
เฮาเปิดวงเปิดวงส่วนมากสิเปิดวงใส่ตุลาเนาะออกพรรษาเปิดวงเปิดวงแล้วเฮาลำบุญกฐินบุญกฐินแล้วมื้อลอยกระทงคือมื้อสุดบุญกฐินเนี่ย
ธันวา ก็สิบ่มีงาน
ก็สิบ่มีงานเด้ว่างอยู่เป็นสิบเป็นเศร้ามื้อก็สิร้อนมาแน่งานงิ้ว หรืองานกาชาดมีแน่นะฮะแล้วก็มาเข้าหน้างานอีหลีแม่นเดือนปลายเดือนมกรา เออเดือนมกรา
อันบ่ทันฮอดบ่ทันฮอดช่วงงานดอกแต่ว่าเราก็มีงานทุกมื้อ
เออมีงานลีลากลีเลียไปอยู่แต่กี้ช่วงปีใหม่นี่ก็มีแน่นอนอยู่แล้วล่ะแต่ว่าหลังปีใหม่แล้วก็บ่แม่นว่าสิเต็มเด้
อืม
ก็ไปแบบแซมไปหยุดแน่ไปแน่ผ่านไปเต็มอีหลีก็คือเริ่มเข้าเดือนสองเดือนสามไป
เขาเจ้าเฮ็ดบุญนั่น
เดือนงี้เดือนสามเดือนสี่
บุญผะเหวดบุญอิหยังเพิ่นบุญประจำปี
บุญพเวท อันนั้นจังเป็นงาน เดือนเมษานี่ก็บ่แม่นช่วงหน้างานหมอลำเด้ มีแต่สงกรานต์หลังสงกรานต์ไปหั่นก็เริ่ม
มิตรจัด
เออเริ่มสิ
แล้วก็ไปบุญบั้งไฟ
คล้อง คล้องถ้าปิดวงบุญบั้งไฟก็สิมีแต่เสาร์อาทิตย์
อืม
อันนี้คืองาน หมอลำสมัยก่อนเดี๋ยวนี้หมอลำมันเปลี่ยนไปตามทุนนิยมมันมีนายทุนเข้ามา ค่านิยมมันก็เปลี่ยนไปเริ่มมีผู้จ้างไปปิดวิกนะฮะจ้างไป ใส่บุญจัดงานขึ้นเพื่อที่จะเอาหมอลำไปหาเก็บบัตรนี่ ฟังเสียงเดี๋ยวนี้อีหลาฮู้จักบ่
แค่ หยัง
หมอลำนี่กำลังสิตั้งวงขึ้นอีกบักใหญ่บักโขเด้
หลายเนาะ
หลายวงวงนั้นวงนี้ขึ้นชื่ออ้ายดีใจนำอยู่หลังโควิดซึ่งที่กี้เฮาเว้ากันเนาะว่าโควิดซานี่ก็บ่แม่นว่างานลำมันสิกลับมาฟื้นโตได้เร็วเดะมันต้องค่อยเป็นค่อยไปแต่นี่พอได้โควิดซานี่งานเข้ามาปึ๊บเลย งานเฮาก็หลายหลายทุกคณะ
อืม อ่า อ่าตั้งใหม่ๆก็หลาย
ก็ เออตั้งใหม่ก็มีงานก็ดีใจนำอยู่ละบัดที่นี่ เอ่อ อ้ายก็บ่คิดว่าสิมีการสร้างหมอลำขึ้นอีกวงแยกวงออกเป็นสองสามวงสี่วงห้าวงอิหยังมั่งสิได้อ้ายอีหล่าคิดว่าจั่งใด
ก็คิดว่าสิบ่มีล่ะเพราะว่าคนมันบ่มีอั่นทุนแหมเศรษฐกิจมันก็บ่ค่อยดีข้าวยากปากแพงอิหยังก็เราก็บ่ค่อยมีบ่มีทุนว่าซั่นเถาะ
อืมอืม มันเฮ็ดยากกว่าเก่า อืม นะครับรอในกลุ่มแล้วขอบคุณครับผม เขาในกลุ่มรอรอในกลุ่มตอนนี้เริ่มเปิดกลุ่มแล้วนะครับ สี่พันเก้าร้อย ท่านที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับพี่น้องซอยกดแชร์กดไลค์บ่มีหยังเด้นี่บ่ได้มาขายของบ่ได้มาขายบัตรมาเว้าซื่อ
พี่ฮอดพี่น้องก็พากันมาเว้าคุยกันเล่นซื่อๆ ตามบรรยากาศตามสถานการณ์เหตุการณ์บ้านเมือง
หยอกเจ้าเล่นลองใจเจ้าเบิ่งมันสิ
มันสิเย็นจั่งร้อนหรือสิน้ำจั่งไฟซั่นดอก
<laughs> มันสิเย็นจังน้ำหรือสิร้อนจังไฟ
เอาอันเพิ่นว่าเนาะ
อืม
เฮาบ่ว่านำเพิ่น
หยอกเจ้าเล่นลองใจเจ้าเบิ่งมันสิฮะเอียงก่อคือ
มันสิเย็นจั่งร้อน
มันสิเย็นจังน้ำมันสิเย็นจังน้ำคือสิร้อนจังไฟ
หรือสิน้ำจั่งไฟ มันสิเย็นจั่งร้อนหรือสิน้ำจั่งไฟ จั่งบ่มีผู้ใดว่านำ
อิจฉาจังมีลูกบุญธรรมอะไรเออ
<laughs>
ลูกบุญธรรมเราสะดวกก็
อีแม่เลาบ่อยู่ อีหล้าเลยมาเล่น
มื้อนี้แม่หยุดอยู่แต่ว่าเฮาหั้งอยู่ไกลมื้อคืนเฮาก็อยู่ไกลมัน มันก็คันไปมันก็สิบ่ได้นอน อืม มื้อนี้เราหยุดเด้มื้อนี้เราหยุดอยู่ขอนแก่น
อืมเลาบ่มาหาเรา
เราบ่มาหาเฮาเราก็เราคันมาเรามาเราก็สิบ่ได้พักโดนๆเทื่อเราหยุดให้เรานอนเต็มอิ่ม หน้าสิได้เต็มคือหน้าอีหลานี่เอ้า คือเหี่ยวแท้มื้อนี้ แขวเป็นใดก่อแขวควาย
ตามสถานการณ์ เละเละเละ บ่เจ็บเด้อพี่น้องบ่เจ็บ
เออ
แต่น้ำก็โลนออก
โลนอ้ายขอเด้อ
จ้า
<laughs> อาจจะไปเฮ็ดเหรียญที่ระลึกไว้ อืม นะครับ บ่ได้มาขายบัตรมื้อนี้แต่ว่าพี่น้องก็ซื้อคือเก่าละเพิ่นฮักเพิ่นคิดฮอดสนับสนุนโอ้ยผมยังคิดเด้ขนาดวงใจเกินร้อยเนาะเว้าเรื่องวงใจเกินร้อยเฮานี่ บ่ได้เซาหยังจักอย่างอ่าว่าเซาเครื่องเสียงสมัยตะกี้เฮามีเครื่องเสียงเองเนาะซื้อเองก็ขายถิ่มเพราะว่าบ่มีผู้ดูแลแต่ว่า
บ่มีผู้คุม
เพราะว่ามาเซาเนี่ยมันก็ประหยัดกว่ามีของเจ้าของเองเด้หนึ่งล่ะเฮาบ่ได้ซ่อมบำรุงเฮาบ่ได้ดูแลรักษาเฮามีแต่จ่ายค่าเช่าไปน้ำมันรถเรือเฮาก็บ่ได้ก็เป็นของเพิ่นหมดในราคานั้น มันก็คุ้มกว่าเฮามีของเจ้าของเองไงเลยตัดสินใจเช่ามาสองปีแล้ว เอ่อ อย่างอื่นคือบ่ได้เช่าจักอย่างรถบรรทุกเป็นของบอย ศิริชัยทั้งหมด เวทีเป็นของเฮา จ้างแต่คนมาอ้ายยังบ่เหลือคันแม่นคันแม่นบ่ได้จากพี่น้องสนับสนุนกลุ่มปิดเนี่ย มันสิคือบางงานมันเหลือบางงานมันก็เหลืออยู่จากงานช่วงเทศกาลแต่บางงานก็ไปนับงานยกมาเฉลี่ย กัน จากงานบางงานที่รับไว้ตั้งแต่สมัยช่วงโควิด คือจังมื้อคืนนี่ สองแสนสอง เด้นะมาไกลๆเรียนมื้อคืนอำเภอวานอน สองแสนสองหมื่น บาท
เมื่อวานเมื่อยคักอีหลีพี่น้องเอ้ย
เออ สองแสนสองหมื่น บาทนี่เติมน้ำมันไป แปดหมื่น ราคาคนก็บ่เหลือแล้วอ้ายก็เลยคิดว่าป๊าดเขาเจ้าวงอื่นนี่เพิ่นได้เงินติเพิ่นคือสิแยกเฮ็ดเป็น สอง สาม บ่แม่นไปยากนำเพิ่นนี่อ้ายสงสัยนะ
คือซื่อๆความคิด
อืมเพิ่นเพิ่นก็สิมักคักคือเฮานี่แหละเนาะ
อืม เพิ่นก็คิดว่าเราสิได้ล่ะเพิ่นก็จั่งเฮ็ด อืม อันใดสิเกิดมันก็เกิดขึ้น
อีหล่าใหญ่ๆวงเด้อ
บ่ย้ายดอกก็สิ
คือสิไปตั้งเองคันไปตั้งเองสิตั้งชื่อว่าคณะใด
นรกหรือสวรรค์ <laughs> บ่คิดดอกแนว
ไวยชลาวาทศิลป์ มื้อนี้นั่งอยู่ไสมื้อนี้
มื้อนี้นั่งอยู่ศาลาน้อยทางกับผมมันสิมีศาลาน้อยหลังหนึ่งอยู่หั้น
อืมอืม
ก็เงียบเงียบอยู่ก็กางเต็นท์กางหยังก็นอน
สองสามสี่
กำลังว่าสินอนว่าหั้น
เงินเอามาถิ่มไว้นำอ้ายนี่ล่ะคัน
ขอการลำดับต่อไปนี้ครับสำหรับสองเป็นรายการนอนต่อนะครับ
บ่มีผู้เฝ้าเอามาโยนไว้ในนี่ เอาไว้ใต้โต๊ะนั่นก็ได้
เอาอันใส่นั่นใส่กุญแจไว้อยู่เด้อเฒ่า
ก็คือ มาในนามของงาน
<coughs> จักแล้วหาเขาโจมลังนี้
ศิลปินศิลปินศิลปิน กราบนมัสการ
ก็ถือว่าดวงเรา
พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระภิกษุสามเณรทุกรูปทุกองค์
ลูกบอยมาร้อยเอ็ดมื้อใดจ้าเบิ่งในตารางทางเพจเลยเด้อครับ
ขอสวัสดีพี่น้องทางป่าเป้าพี่น้องหลงเย็นพี่น้อง อำเภอบ้านดุงอุดรธานีพี่น้องทางทะเลจาก
อ้ายอาบน้ำไปจ้า อาบแล้วครับ
สถานที่เมื่อนี้
โอ้ยพี่นั่งเขามาถามนี่เห็นบ่
ทางเตรียมร่วมใจชมรมทางการแสดง
ถามว่าจั่งใด
อ้ายอาบน้ำไปซั่น
เป็นทีมงานหมอลำใจตลอดครับพี่น้องครับมาทำบุญให้พี่น้อง
อ้ายใส่เสื้อตัวเก่าเพราะเสื้อตัวนี้เป็นของแอนอรดีแต่ว่าข้างในนี่เป็นตัวใหม่อยู่
บ้านป้าเป้าครับ กับงานอันยิ่งใหญ่สำหรับค่ำคืนของวันนี้สมโภชฉลองเจดีย์
นี่ ข้างในนี่เป็นเสื้อตัวใหม่อยู่นี่ อาบอยู่
สังฆานุสรณ์
แต่ว่ามื้อเช้าบ่อาบมื้อเช้าอ้าย
หลวงปู่ สุมาลี
มาฮอด
โอ้
ทิติโก
ย
เขามาพานอนอยู่
ขอบคุณคณะกรรมการจัดงาน
โรงแรมอิหยังบุได้ยินแต่เสียงฆ้อง
ผู้นำการจัดจองนะครับ
อ้ายว่าโซพากูมานอนอยู่ไสคือได้ยินแต่เสียงฆ้องอ้ายเสด็จตื่นมาสิบโมง
ขอบคุณเป็นที่สำเร็จในการจัดงานคำขึ้นของมือความเมตตาของหมอลำใจตลอด
อัน
อยู่ใกล้คำชะโนดแหมเขาเจ้าก็ไปทำบุญเขาเจ้าก็ลั่นฆ้องเนาะ
เป็นโอกาสได้มาเป็นส่วนหนึ่ง ของงานอันยิ่งใหญ่ของพี่น้องบ้านป้าเป่าสำหรับคำขึ้นของมือนี้พี่น้องครับ
อ้ายเป็นเก่าๆ
พี่น้องเดินทางมาหอดมาถึงแล้วเข้าสู่สถานลานเพลินพี่น้องอย่าลืมไปทำบุญกับข้างพระเดชพระคุณหลวงพ่อเด้อพี่น้องครับ
เชิญแอนอรดีเข้ากล้องกันนะเฮ็ดจั่งใดวะ
ในช่วง เทศกาลของปีใหม่เอินว่าเป็นการทำบุญต้อนรับปีใหม่เข้าสิได้โชคดีตลอดปีและตลอดไปพี่น้องครับ
วันนี้วันหยุดพักผ่อนของซอนะครับแต่ก็ไม่ได้หยุดหรอกเพราะว่า แกะพัสดุนะครับพัสดุกองเต็มเฮือนอยู่
บุญคือสิ่งที่อยู่เบื้องหลังของความความสำเร็จเมื่อนี้ได้มีโอกาสมาบุญกับพี่น้องบ้านป้าเป่าแล้วพี่น้องอย่าพลาดนะครับอย่าลืมไป
นี่ไงอ๋อเพิ่นมาละ เอาไม่สามารถ
ทำบุญกับข้างพระเดชพระคุณหลวงพ่อเด้อเด้อนะครับหมอลำใจตลอดที่พาพี่น้องรวมทำบุญนานานาเวทีอีกเพียงหนึ่งนะครับ
เพิ่มแขกรับเชิญได้ในขณะนี้เป็นอย่างคือเพิ่มบ่ได้
ขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงหนางานนาเวทีมือนี้
ส่งคำเชิญ มันส่งไม่ได้
มาปูสายปูเสือเราชมผลงานการแสดง
เป็นน้ำเพจให้น้ำหยัง
นะครับตั้งแต่หัวค่ำตั้งแต่มือเช้าเลยนะครับคุณของพี่น้อง
มื้อนี้สอเรา ทำความสะอาดบ้าน
คำขึ้นของมือหมอลำใจตลอดสิบ่มีมือลืมในแข่งในหัวคือเขาพี่น้อง
อีหล่าเอื้อนว่างใดก่อ
อีนาง
ครับ หมอลำใจ
เอา
อีแม
ตลอดไม่
คือว่าสิ
่
แต่ความหวังกับผู้มีการสนับสนุนหลักดีดีไทยเบอรี่ไลท์จำกัดสื่อ
เว้าติล่ะเว้า
อีแม่อีแม่เฮ็ดหยังอยู่บ่คิดฮอดอีหล่าติ
โฆษณาประชาสัมพันธ์และการตลาดทุกประเภท เครื่องดื่มสี่ร้อยห้าสิบแก้วทุก
มื้อใดสิไปจด
แม่คือบ่มา
รายการหลักหกสิบบาทของน้ำพึ่งสิบบาท
มื้อใดสิไปอั่นรับเป็นบุตรบุญธรรม
คลิปนี้เกิดตอนนี้ครับเปิดเพลงสีจันทร์เครื่อง
อีหล่าอยากได้
จดทะเบียน
ดื่มทุก
มรดก
เป็นรถบุญธรรม
ยี่สิบสองชั่วโมงพร้อมกับ